สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน เราอยู่กันที่อู่ปาริชาตเพลาลอยนะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะได้เพลาลอยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแขน 31 32 33 34 35 36 ใส่รถสไลด์ ได้หมดแหละครับนะฮะ เราก็จะ ผลิตขึ้นมาให้กับเพื่อนๆของเรานะครับอันนี้เราก็มีการยัดไส้ในนะครับ จับแขน L ญี่ปุ่นชนเข้าไปเลยนะฮะ ยัดไส้ใน เชื่อมดามให้ดี สามารถสั่งได้นะครับ เป็นแขน 30 ก็ทำได้ครับ ใส่แขน 30 สายมุดสายย่อ ของญี่ปุ่นเขาน่าใช้นะ ดูฮะ เหนียวทนแข็งแรงแน่นอน ก็จะมีข้อดีนะครับสำหรับแขน L ญี่ปุ่นเขาเนี่ย แขนเขาค่อนข้างเหนียว บ่าลูกปงลูกปืนเขาเนี่ยจะไม่ค่อยสึกหรอง่ายนะครับ เขาจะใช้ได้ทนทาน ของเขาก็แข็งนะครับ เสื้อเขา หนาใหญ่เหมือนกัน จับชนเข้าไปก็สามารถที่จะตั้งได้ว่าเราจะเอาแขนยาวที่เท่าไหร่นะครับ เป็นเพลาลอยตัดต่อเสื้อเพลานะครับ แล้วก็มีการดามบนล่างให้แข็งแรง ก็ เหมาะสำหรับการใช้งานหนัก อันนี้ก็จะเป็นเสื้อของ L นะครับ สำหรับรถที่ใช้เฟืองท้าย L ใช้กำลังงานหนักๆเนี่ย ก็จะเหมาะนะครับ เพราะว่าเฟืองท้าย L เขาจะเป็นเฟืองท้ายที่ใหญ่กว่า รถกระบะของพวกเรานะครับ เฟืองก็จะค่อนข้างใหญ่ ก็สามารถไล่เฟืองหาได้เนาะว่าจะเอาเป็นเฟืองเร็วเฟืองช้าเนี่ย ดู นี่เหล็กที่เราใช้ หนาสักขนาดนี้ จะมีหักเหรอครับ <laughs> ไม่หักหรอกครับนะฮะ ก็ ถ้าจะให้แบกกันเต็มที่นะครับ คิดว่าโอกาสที่จะหักก็คงจะมีน้อยครับ เต็มที่มันก็มีคดมีงอได้ ถ้าเกิดว่าเราเซ็ตรถไม่ดีนะครับ อาการที่ทำให้ หรือว่าสาเหตุที่ทำให้ เพลาคดเพลางอเนี่ยนะครับ หลักๆเลยคือการเซ็ตรถช่วงล่างเซ็ตแหนบนั่งเพลาเนี่ยนะครับ เวลาที่น้ำหนักกระแทกเพลาเนี่ยนะครับ ก็มีโอกาสที่ทำให้เพลาคดเพลางอได้ ดังนั้นเวลาเซ็ตรถเนี่ยนะฮะ ผมจะพยายามบอกเพื่อนๆอยู่เสมอว่าอย่าเซ็ตรถให้มันมีอาการนั่งเพลา นะครับ มันทำให้เพลาเรารับภาระหนักนะรับบทหนักทำให้เพลาคดเพลางอได้ ไม่ว่าจะแข็งขนาดไหน ถ้าเซ็ตรถนั่งเพลาเนี่ยนะฮะ มันก็ทนไม่ไหวอยู่ดีครับ เนี่ยฮะ ก็เพื่อนๆดูนะ นำแขน L มาชน แขน L ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตัดมาจากพวกแขน L ญี่ปุ่นเขา เอามาผสมผสานกันนะครับ ยัดไส้ในก็ยัดไส้ในก็ประมาณนี้ครับ ใช้เหล็กประมาณนี้ เราก็ล้างสวมแขน L เข้าไป คุณคิดดูเหล็กหนาขนาดนี้ เสื้อเพลาเดิมเขาก็จะมีความหนาอยู่แค่ประมาณไม่เกิน 8 มิล 9 มิลอยู่ประมาณนี้แหละนะฮะของเขา จับยัดไส้เข้าไป เสร็จปุ๊บก็จะเอาแขน L มาสวมเข้าไปอีกเหมือนฝั่งด้านโน้นนะครับ ความหนาความใหญ่เชื่อมให้ดี เสร็จปุ๊บก็จะมีดามนอกอีกชั้นหนึ่งอย่างนี้ ถ้าผ่ามาแล้วนี่ก็นะอย่างน้อยๆก็เกือบ 30 มิล <laughs> คุณคิดเอาครับเนี่ยฮะหนาขนาดนี้ฮะ ไหนยังจะต้องมีดามนอกอีกชั้นหนึ่งอีกนะครับ จับแขน L เข้าไปชนนะฮะอันนี้ก็คือยังไม่ได้สวมแขน L เข้าไปก็จะอยู่หน้าตาประมาณนี้ หลายคนที่ ยังไม่เคยเห็นนะครับว่าเอ๊ะทำไมเพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่เนี่ยทำไมถึงมันทนนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นหัวดุม L นะครับเป็นเพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่นะ6น็อตนะครับ ที่เพื่อนๆหลายๆคนเห็นกันว่ามันเป็นเพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่6น็อตเนี่ยนะครับเขาก็ จับหัวดุมของ L เป็น L ญี่ปุ่นพวกนี้เอามาผสมผสานกันนะครับใส่เข้าไปแล้วก็เดี๋ยวนี้ก็จะสามารถใช้กับเบรกเดิมได้ จานเบรกเดิมนะครับก็ใส่ได้นะเอามาผสมผสานกันได้ประยุกต์ทำ ใส่จานเบรกเดิมได้แล้วก็จะเป็นจานเบรก L ก็ได้ หลายๆคนที่ใช้รถขึ้นเขาลงเขา ต้องการเบรกใหญ่นะครับเพื่อไม่ให้เบรกหมดไวไม่ให้เบรกร้อนจัดได้ง่ายก็คือแนะนำว่า ให้ใช้เป็น เบรก L อย่างนี้จะดีกว่าเบรก L เขาจะค่อนข้างใหญ่ ลูกสูบมี2ลูกนะครับมันก็จะทำงานได้ดีแล้วก็ ผ้าเบรกหนาจะอยู่ได้ทน เหมาะสำหรับรถขึ้นเขาลงเขานะครับแต่ถ้ามันเป็น รถพื้นเรียบนะเราวิ่งทางเรียบอย่างเดียวเนี่ยนะครับ เราก็ใช้เป็นเบรกเดิมอย่างนี้ก็ได้ครับจานเบรกเดิมก็สามารถที่จะเอามาผสมผสานได้จานเบรกเดิมก็ตัวนี้ นี่ครับเราก็สามารถที่จะประยุกต์ทำได้นะ มีเบรกมือ เหมือนเดิม ABS สามารถประยุกต์ใส่ได้เอาไป ABS ใส่ได้เหมือนกันก็คือพูดง่ายๆว่าที่เขาบอกว่าเพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่ นะครับจานเบรกเดิมมีเบรกมือมี ABS นะเดี๋ยวนี้ก็ทำได้หมดแล้วนะครับสามารถที่จะเอาไปใช้งานถ้าเราไม่ได้วิ่งขึ้นเขาก็แนะนำเป็นเบรกเดิมอย่างนี้ก็ได้เวลาเปลี่ยน ผ้าเบรกก็บอกกับเขาเลยว่าเป็นผ้าเบรก All New เป็นผ้าเบรก Revo อะไรก็ว่าไปซื้อผ้าเบรกเหมือนผ้าเบรกเดิมติดรถเราเลยนะครับ ถ้าจะเอาเป็น Revo เราก็ใส่จานเบรกของ Revo เข้าไปจะเป็น All New เราก็ใส่จานเบรก All New เข้าไปแต่ถ้าเป็นรถขึ้นเขานะครับรถขึ้นเขาลงเขาเนี่ยต้องการใช้เบรกเยอะเนี่ย นะครับผมแนะนำว่าให้เป็นตัวนี้จะดีกว่าเป็น L นะครับจานเบรก L เขาจะมีผ้าเบรกที่ใหญ่หนาแล้วก็ค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับ ก็สามารถที่จะประยุกต์ใส่เข้าไปได้เช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้นเพลาลอยอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นเพลาลอยผสมผสานแหละพูดง่ายๆนะครับเพลาลอยตัดต่อนะฮะ วันนี้หลายๆคนก็อาจจะมาได้เห็นเนาะว่าเวลาที่เขาตัดต่อ แล้วเขายัดไส้ในมันเป็นยังไงความแข็งแรงมันอยู่ประมาณไหนอะไรประมาณนี้นะครับเนี่ยนะฮะ เพื่อนๆก็คงจะดูออกเนาะ สวมเข้าไปแล้วเราก็ทำการเชื่อมนะครับเชื่อมให้มันสนิท แล้วก็ทำการดามอีกหนึ่งชั้นนะครับไม่ใช่แค่นี้นะ ฮะดังนั้นถ้าตัดมาแล้วเนี่ยนะฮะต้องบอกว่าเสื้อเพลาหนาประมาณเกือบ30 มิลเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าแข็งแน่นอนนะครับ การดามก็จะมีดามตั้งแต่หัวมาเลยยาวมานี่ครับยาวมาดามมานี่เลยดามหมด เพิ่มความแข็งแรงดังนั้นเพลาลอยประเภทเนี้ยนะฮะเพื่อนๆหลายๆคนก็คงจะรู้จักกันดีนะว่าเพลาลอยพวกนี้มันจะค่อนข้างแข็งแรง นะครับมีความทนทานมีความแข็งแรงส่วนแขนของเขาก็จะประมาณนี้แหละแขน L เป็น L ญี่ปุ่นก็จะประมาณนี้ดูด้านในเขาจะประมาณนี้นะครับ เราก็จะมีการยัดไส้ในเข้าไปนะฮะ เข้าไปชนนู่นเลย นะครับ ก็สามารถที่จะเพิ่มความแข็งแรงได้ในระดับหนึ่งเลย นะฮะเวลายัดไส้ในก็ต้องเข้าไปชนในนู้นนะครับเพื่อจะให้มันเป็นเนื้อเดียวด้านในเพื่อจะเพิ่มความแข็งแรงคิดเอาแล้วกันนะฮะ1ชั้น2ชั้น แล้วยังมาดามอีก3ชั้นกลายเป็นเสื้อเพลา3ชั้นก็ต้องบอกว่าแข็งแรงแน่นอนนะครับสำหรับเพลาลอยนะครับเพื่อนๆคนไหนที่อยากได้เพลาลอยก็ลองติดต่อทักทายมาได้นะว่าไม่ว่าจะเป็นแขน30ใช้เพลาข้างแขน30ใช้เฟืองอะไรเป็นเฟือง L หรือจะเป็นเฟือง All New Revo Titan หรือจะเป็นรถอะไรก็แล้วแต่เราจะใช้เฟืองเดิมติดรถก็ได้นะครับสามารถที่จะแปลงประยุกต์ทำได้ นะฮะ หรือไม่ว่าจะเป็นรถที่บรรทุกงานหนักๆอย่างเช่นรถแห่เนี่ยเห็นเขาบอกว่ารถแห่เนี่ยตัวหนักประมาณ5ตันเลยก็มีนะครับดังนั้นถ้ารถแห่อยากได้เพลายาวๆ เพลาแขน34นะฮะก็ลองติดต่อมาได้นะ เราก็จะทำประมาณนี้แหละครับนี่ฮะดูยัดไส้ในเข้าไปประมาณนี้ ก็ต้องบอกว่าความแข็งแรงของเขานี่ก็ไม่น้อยเลยนะครับเนี่ยฮะตัดขนาดนี้ลองดูเอาละกันครับ <laughs> นี่ฮะเส้นขนาดนี้ แล้วยัดไส้ในเข้าไปประมาณนี้ดูเอาละกันเนี่ยแขนมันจะยาวไปประมาณไหนครับดูเอาฮะ นี่ครับ ท่อนนี้ก็ยัดไส้ในไปประมาณนี้แล้วครับ ซึ่งความแข็งแรงของเขาเนี่ยมาอยู่ในระดับนี้แล้วนะฮะเห็นไหมครับ ดังนั้น จุดเนี้ยเดี๋ยวก็จะเป็นจุดดามนะครับก็จะมีเหล็กดามประแกะ เขาเรียกว่าแปะบนแปะล่างนะครับใช้เหล็กดามอีกรอบหนึ่งนะ มันจะเพิ่มความแข็งแรงมากนะครับ ก็ถือว่าโอนะฮะถือว่าโอที่สุดแล้วใช้ได้ครับเพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะได้เพลาลอยนะฮะก็ทักทายบอกเราได้นะครับ แต่ละเส้น หนาใหญ่ขนาดนี้คิดเอาแล้วกันดูนะฮะดูจากนิ้วผมแล้วกันเนี่ยหนาขนาดไหน <laughs> ถ้าเป็นเสื้อเพลาเดิมเราจะเห็นถึงความแตกต่างสมมุตินะฮะเสื้อเพลาเดิมของ L นะ คุณดูกัน นะครับเสื้อเพลาเดิมจะมีความหนาแค่ประมาณนี้ เห็นไหมครับ เอาแค่ว่าเสื้อเพลาเดิมจะหนาประมาณนี้ของเขาก็ว่าเหนียวแข็งทนแล้วนะ เห็นไหมครับเสื้อเพลาเดิมก็ประมาณนั่นแหละ8 มิลได้นะฮะประมาณนะ เสื้อเพลาเดิมจะมีความหนาอยู่ประมาณนี้ใช่ไหม แล้วคุณคิดเอา <laughs> ว่าใส่เหล็กเข้าไปอีกอะอะไรจะเกิดขึ้นนะฮะ เวลายัดเข้าไปเนี่ยนะฮะ ยัดเข้าไปให้ชน แล้วก็เชื่อม แล้วก็ดามนอกกลายเป็นเสื้อเพลาที่แบบว่า เหนียวทนแข็งแรงแน่นอน3ชั้นอ่ะใครอยากได้ก็ทักทายมาได้นะครับสั่งทำกันได้ครับ